อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ลุ้นการเพิ่มวงเงิน 400 ถึง 500 บาท ซึ่งข่าวดีนะคะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อจะมีการต่อหรือไม่สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งล่าสุดโครงการคนละครึ่งเฟส 5 สสช.ออกมาตอบชัดเจนว่าจะมีอีกไหม ถ้าหากว่ามีต่อบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลุ้นเพิ่มโครงการกำลังซื้อแน่นอนค่ะคุณผู้ชม หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่าข่าวดีของวันนี้คือ คุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รอลุ้นทั่วประเทศนะคะว่า การเพิ่มวงเงิน 400 ถึง 500 บาทในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ หากมีการต่อโครงการคนละครึ่งเฟส 5 บัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อหรือไม่ ซึ่งล่าสุดค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ออกมาพูดถึงโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ซึ่งสสช.เตรียมถกร่วมกับกระทรวงการคลัง แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยอีกครั้งก่อน ซึ่งได้รับคำยืนยันจากนายดนุชา พิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสสช.หรือว่าสภาพัฒน์นั่นแหละค่ะ ระบุถึงกรณีที่มีมาตรการโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นั้น ต้องดูที่ความจำเป็น รวมถึงการประเมินการบริโภคแล้วก็กำลังซื้อของพี่น้องประชาชนในการใช้จ่ายด้วยนะคะ ซึ่งสสช.จะต้องร่วมหารือกับทางกระทรวงการคลัง และธนาคารแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของเลขาสสช.ยังได้ระบุอีกนะคะว่าการทำโครงการต่างๆ จะต้องดูในระบบให้รอบคอบ เนื่องจากว่าทรัพยากรมีอยู่อย่างจำนวนจำกัด โดยเฉพาะเรื่องเงินกู้ที่เหลืออยู่อีกทั้งจะต้องดูแลในเรื่องของจังหวะที่จะยิงโครงการออกไปว่าจะได้รับความสนใจ หากไม่ถูกช่วงไม่ถูกเวลาในส่วนของโครงการก็จะไม่ได้รับผลเต็มที่นั่นเองดังนั้นก็จะต้องมีการศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบเสียก่อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ยืนยันว่าปัจจุบันเม็ดเงินจากพรก.กู้เงินเพิ่มเติม 5 แสนล้านบาท ล่าสุดเหลืออยู่ที่ 7.4 หมื่นล้านบาท โดยแบ่งการใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งถ้าหากโครงการคนละครึ่งมานะคะคุณผู้ชมก็ต้องรอ ประชุมในส่วนของทางกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าจะมีการอัดฉีดเข้าสู่ระบบช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร เอาละค่ะ เป็นสัญญาณดีออกมาแล้วสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีการต่อโครงการคนละครึ่งเฟส 5 โครงการเพิ่มกำลังซื้อกลับมาแน่นอนจะมาทันในวันที่ 1 มิถุนายนหรือไม่อันนี้ตอบไม่ได้ แต่ข่าวดีมีมาแล้วนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ